ทำเอาแฟนๆวอลเลย์บอลช็อกอย่างหนักหลังจากที่ล่าสุด เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซารินะโคกะ กัปตันทีมวอลเลย์บอลทีมชาติญี่ปุ่น ทีมอันดับ เจ็ด ของโลก และรองแชมป์เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ได้ประกาศผ่านโซเชียลมีเดียแจ้งแฟนๆว่าเธอตัดสินใจเลิกเล่นวอลเลย์บอลหลังจบการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ปารีสเกมที่ฝรั่งเศสโดยซารินะโคกะระบุข้อความว่าขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและให้กำลังใจอย่างต่อเนื่อง ฉันตัดสินใจจะ retire หลังจบโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ฉันเริ่มเล่นวอลเลย์บอลตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่สอง และด้วยความช่วยเหลือจากทุกคน ฉันสามารถเล่นต่อจนถึงอายุ ยี่สิบแปด ปี เพราะฉันต้องการที่จะเก่งมากยิ่งขึ้น ประสบการณ์และการพบเจอทั้งหมดทำให้ฉันเป็นฉันในวันนี้ขอบคุณมากๆ จะมีการจัดงานแถลงข่าวการ retire หลังจบโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ฉันจะทุ่มเทการเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลทั้งหมดเพื่อโอลิมปิกปารีส ขอบคุณที่สนับสนุนกันจนสิ้นสุดทาง ทั้งนี้เมื่อปลายปี หกห้า ซารินะโคกะได้ประกาศแต่งงานผ่านโซเชียลมีเดียกับยูจินิชิดะไปก่อนหน้านี้นั่นเอง